ถ้าพูดถึงเรื่องคลองเนี่ยในโลกนี้มีการขุดคลองเชื่อมต่อระหว่างประเทศเนี่ยมีประมาณ2คลอง แต่คลองที่เรารู้จักกันดีที่สุดก็คือคลองเอกนะครับคลองสุเอซแล้วก็คลองปานามา แล้วก็ตรงนั้นคือคลองไทย ปัจจุบันนี้เนี่ยเรือที่ผ่านทางตอนใต้ของประเทศไทยเนี่ย มีประมาณ ว่าไปค่อนโลกเลยนะเกินกว่าครึ่งของโลกวิ่งผ่านทางตอนใต้ของประเทศไทย แล้วก็ถามว่าที่มันผ่านทางตอนใต้มันผ่านที่ไหนบ้าง เส้นที่ผ่าน แต่ละวันเนี่ยประมาณวันละ 1,200 ถึง 1,300 ลำต่อวัน ครับ แล้วก็ ถ้าเราดูจากแผนที่เนี่ยมันจะมีอยู่3เส้นทางหลัก ถ้าเส้นหมายเลขหนึ่งคือเส้นที่ผ่านช่องแคบมะละกา แล้วไปผ่านที่สิงคโปร์ซึ่งเป็นเส้นทางที่เราพูดถึงอยู่เสมอ เส้นทางนี้ จะต้องผ่านสิงคโปร์แล้วก็ประเทศไทยก็จะใช้เส้นทางนี้เข้าเรือขนน้ำมันจากฝั่งอันดามันก็จะต้องอาศัยเส้นทางนี้เข้ามา แต่เรือที่ผ่านช่องแคบมะละกาเนี่ยจะผ่านได้แค่แล้วก็เป็นเรือที่กินน้ำลึกได้ไม่เกิน20 เมตร คือพูดง่ายๆเรือขนาดเกิน แสนตันอัพนี่ผ่านไม่ได้ต้องอ้อมไปยัง ซุนดาและลอมบอก ซึ่งจะใช้เวลา เทียบกันแล้วเนี่ย ถ้าเราขุดคลองไทยเนี่ยเทียบกับเส้นทางที่จะผ่านช่องแคบมามันจะ save เวลาได้ถึง2-3 วัน แล้วถ้าหากลาซุนดานี่ 4-5 วัน แล้วถ้าลอมบอกนี่ 6-7 วัน อย่างที่ผมพูดในสภาบอกว่าเรือลำนี้นะฮะ ค่าใช้จ่ายตกวันละเท่าไหร่ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อหรอกว่าค่าใช้จ่ายอะไรขนส่ง วันเกือบเป็น100 ล้านบาท ญี่ปุ่นก็บอกวันละ600 ล้านผมไม่อยากเชื่อเลย แต่หลังจากที่ก็อธิบายให้ฟังนะว่าค่าประกันสินค้าในเรือเลยล็อกหอเพราะสินค้าในเรือตู้คอนเทนเนอร์ที่เราเห็นนะตู้คอนเทนเนอร์คือขนาดที่รถ10 ล้อลากพูดง่ายตู้หนึ่ง20 ฟุต ยาวประมาณ20 ฟุต แต่ละตู้เนี่ยสมมติว่าถ้าหัก 8,000 ตู้ ถ้าหักแต่ละตู้เนี่ยมูลค่าของเรือยังไม่ได้รวมเรือเฉพาะสินค้า 30,000 กว่าล้านบาทค่าประกันเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเฉพาะค่าประกันอย่างเดียวนี่เป็น100 ถึง 200 ล้านบาท เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะว่าถ้าเราขุดคลองไทยแล้วอย่าง2 วันจะมีเรือมาใช้ ไม่ต้องห่วง ปัญหานี้ตัดไปได้เลยเราจะกำหนดด้วยซ้ำไปว่าจะให้เรือที่ไหนผ่านตรงไหน ผมอยากจะพาให้ไปรู้จักคลองสุเอซก่อนที่เราจะรู้จักคลองไทย คลองสุเอซนี่ขุดมานานกว่า140 ปีแล้ว นะครับขุดมานานแล้ว แล้วก็เป็นนโยบายของรัฐบาลฝรั่งเศสที่ตอนนั้นก็ยัง ล่าอาณานิคมกันอยู่ มาขุดเจตนาของการขุดคลองสุเอซก็เพื่อทำยุทธศาสตร์ทางทหารเรือ คลองสุเอซนี่ยาวประมาณ192กิโลเมตร ความต่างระดับระหว่างทะเลเมดิเตอร์เรเนียนกับทะเลแดงเนี่ยต่างกันประมาณเมตรถึง2 เมตร เพราะฉะนั้นระดับต่างกันขนาดนี้ก็เลยไม่มีจำเป็นที่ต้องสร้างประตูน้ำระบบประตูน้ำซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ตลาดปานามา ความยาวของคลอง190กิโลเมตร เดิมทีเดียวเนี่ยถ้าเราดูพื้นที่สีน้ำเงินเนี่ย มันจะมีพื้นที่หน้าตักเรือขนาดแค่ 5,000 ตันเท่านั้นที่ผ่านได้ ปัจจุบันนี้ขยายถึงเส้นสีชมพูจนกระทั่งเส้นสีแดงเนี่ยเรือขนาด 200,000 ตัน คือเรือ oil tanker ขนน้ำมันอย่างเดียวเนี่ยขนาด 200,000 ตันผ่านได้ คลองสุเอซนี่มีเรือผ่านได้แค่วันละ80 ลำเท่านั้นเอง ผมจะพาไปดูคลองปานามา คลองปานามานี่ ปิดกั้นระหว่าง มหาสมุทรแปซิฟิกกับแอตแลนติกถ้าหากเราดูที่นิวยอร์ก เรือจากนิวยอร์กนี่ที่จะมาฝั่งแคลิฟอร์เนียเนี่ย
PTA ครับ PTA ที่อยู่กับพวกอาจารย์
ถ้าหากไม่มีคลองปานามาเนี่ยมันต้องอ้อมโลกมาถึงเนี่ยประเทศ อาร์เจนตินาหรือที่โฟกัน อ้อมไปกลับเกือบ 40,000 กิโลเมตร ถ้าตัดต่อตรงนี้ปั๊บ ย่นระยะทางตั้งไม่กี่ต้องใช้ระบบประตูน้ำ การทำงานของระบบประตูน้ำเป็นยังไง คลองปานามานี่ความยาวประมาณ80 กิโลเมตร
ค่ะ
คลองปานามานี่จริงๆนะอยู่บนภูเขานะครับอยู่บนภูเขา ถ้าเรามองดูสองฝั่งคลองระหว่างแปซิฟิกกับแอตแลนติกมันต่างระดับกันประมาณ 5 เมตร แต่ตัวคลองนี่อยู่เหนือระดับน้ำทะเลเนี่ยประมาณ 20 ทุกครั้งที่เรือผ่านมันก็ต้องเสียน้ำทุกครั้งประมาณ200 ล้านลิตร นี่ก็หมายความยิ่งเรือผ่านบ่อยค่าใช้จ่ายก็สูงแต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดเหมือนกัน
ใช้
ที่ว่าเรือแต่ละลำผ่านใช้เวลาตั้ง
2A ใช่ไหม คะ
24 ชั่วโมงเพียงแค่ 80 เมตรเท่านั้น 80 กิโลเมตรเท่านั้น
ใช้ 2A ธรรมดาใช่ไหม
รู้สึกจะใช่แต่นี้ถ้าเกิดเธอยืมมาเลยเนี่ยใช้ได้เลยมันก็จะ
จนกระทั่งในปัจจุบันนี้ได้มีการทำประชามติเมื่อ 4 ปีที่แล้ว
ไม่ต้องเสียเวลาใส่ถ่าน
เพื่อจะขอขยายแนวคลองขึ้นมา
ยืมมาใช้
เพื่อจะได้รองรับเรือได้เพิ่มขึ้น
ได้ไหมคะ
อาจารย์
เพราะเรือที่จะผ่านเนี่ย
ค่ะ
มันช่วยทำให้อเมริกาเนี่ยลดค่าใช้จ่ายมหาศาล
ว่าถ้าเอาใส่ถ่านก็จะเสียเวลา
ในปริมาณที่ อันนี้คือแนวที่กำลังจะขุด คือไม่ได้สร้างคลองใหม่หมายว่าทำประตูน้ำให้เพิ่มอีกแนวหนึ่งเพื่อจะได้ เพิ่มจำนวนเรือผ่านได้มากขึ้นเท่านั้น
อืมมันเป็นเครื่องเป็นที่ฐาน
ซึ่งปัจจุบันนี้ ของเดิมเนี่ยได้แค่วันละ30 ลำเท่านั้นเอง มันก็เพิ่มมาได้ก็ประมาณอย่างมากก็37 ลำคือคงไม่มากเท่าไหร่เพราะว่ามันมีข้อจำกัดเรื่องน้ำที่จะมาใช้ในการยกระดับระดับลงนั่นเอง แต่ โชคดีของประเทศไทยที่เราไม่จำเป็นต้องเจอระบบนี้ถ้าเจอระบบนี้เราก็คงไม่สามารถจะสร้างคลองไทยได้เพราะค่าใช้จ่ายมันจะสูงมากและเสียเวลามากแต่เนื่องจากระดับน้ำของเราไม่ได้ต่างมากถึงขนาดนั้นอันนี้เดี๋ยวจะลงรายละเอียด เราลองดูที่สิงคโปร์ครับ สิงคโปร์มีพื้นที่ประมาณ600 ตารางกิโลเมตรหรือประมาณเท่ากับภูเก็ตของประเทศไทยพูดง่ายๆประชากรประมาณ4 ล้านคน เราขับรถด้วยความเร็ว1กิโล80 กิโลต่อชั่วโมงไม่ถึงชั่วโมงก็ตกเกาะแล้ว แต่มันรายได้มาเป็นเกาะเล็กๆเราลองมาดูสิครับรายได้จากการขนส่งทางทะเลของสิงคโปร์เนี่ยน่าอิจฉาตรงไหนลองดู รายได้เฉพาะท่าเรืออย่างเดียวนะครับมากกว่างบประมาณของประเทศไทย ตอนนี้ประเทศไทยเรามี GDP ถ้าผมจำตัวเลขคร่าวๆประมาณ10 ล้านล้านบาท งบประมาณของเราประมาณ2 ล้านล้านบาท คืองบประมาณประเทศไทยประมาณเศษๆผมคงไม่จำ2 ล้านล้านบาท นี่เมื่อปี 47 เขา มีรายได้เกือบ2 เท่าของงบประมาณประเทศไทยใช้คนไม่ถึงล้านคนนะคิดดู ประเทศไทยเรา คน60 ล้านคนเป็นเกษตรกรซะตีสักครึ่งหนึ่งทำงาน ทั้งปีทั้งชาติยังไม่ได้ถึงครึ่งเขาเลย มันไม่ให้จนวันนี้จะให้จนวันไหน มันน่าแปลกใจ เรามีความคิดแค่นี้เองเหรอ ดูสิครับ ทำไมเรือทุกประเทศต้องมาจอดสิงคโปร์ ถ้าเราลองดูแนวนะครับเราจะตัดตรงเลย คือถ้าหากเราพูดถึงระบบ โลจิสติก ถ้าเราพูดถึงระบบโลกหรือระบบ globalize เส้นทางคลองไทยเนี่ยมันอยู่ใน ระบบโลจิสติกของโลก เรือทุกลำจะผ่านเส้นทางของไทยแล้วจะประหยัดที่สุดคุ้มค่าที่สุด เพราะฉะนั้นเส้นทางคลองไทยเนี่ยถ้าหากเราขุดมันจะเป็นเส้นทางที่เหมาะสมที่สุดในระบบการขนส่งส่งทางทะเลในเฉพาะทาง Southeast Asia ดูสิครับ ท่าเรือของประเทศสิงคโปร์รอบเกาะเต็มไปด้วยแต่ท่าเรือ ขนส่งตลอด 24 ชั่วโมง ตู้คอนเทนเนอร์ขึ้นขึ้นลงลง24 ล้าน 25 ล้านตู้ต่อปีคิดดู ไม่ได้ทั้งนั้นเลย นี่คือเหตุผลอันหนึ่งที่ว่าทำไมสิงคโปร์ไม่ happy กับโครงการคอคอดกระ เพราะว่าถ้าเราขุดเนี่ยมันจะเป็นแนวสองฝั่งคลอง เราจะมีที่วางสินค้าได้มหาศาล สามารถจะขยายใหญ่กว่าสิงคโปร์3ประเทศสิงคโปร์ด้วยซ้ำไป ดูสิครับเต็มเกาะไปหมด รอบเกาะไปหมดเหมือนโรงงาน ยกของเด็กเต็มไปหมดรอบเกาะต้องขอบคุณอาจารย์กูเกิล ถ้างั้นผมไม่ได้ข้อมูลอะไรสิงคโปร์ไม่ให้ไงอยู่แล้ว เต็มไปหมด นะครับ โรงกลั่นน้ำมันสิงคโปร์ไม่มีแม้แต่น้ำมันหมูยังไม่มีด้วยซ้ำไป ยังพอด้วยซ้ำไป แปลว่าเป็นโรงกลั่นน้ำมันใหญ่ที่3อันดับ3ของโลก นึกภาพดูสิ ถามว่าทำไมสิงคโปร์กำหนดราคาน้ำมันได้ก็เพราะ market share สิงคโปร์ถือมากกว่าเพื่อน มันผลิตวัน ขายน้ำมันผลิตแค่เดือนเดียวเท่ากับประเทศไทยเราขายทั้งปีคิดดู เหตุที่ว่าทำไมถึง มีโรงกลั่นใหญ่ก็เพราะว่าเรือ600ลำเนี่ยพอมันไปจอดเอาสินค้าขึ้นสินค้าลงมันก็ต้องเติมน้ำมันใช่ไหม600ลำเรือแต่ละลำนะครับเติมทีนี้เท่ากับ จังหวัดสงขลานี่ใช้ไปได้เดือนหนึ่งพูดง่ายๆเติมครั้งหนึ่ง มันใหญ่ขนาดไหนเรือขนสินค้า และที่น่าสังเกต สิงคโปร์ซื้อน้ำจากมาเลเซียคิวละ30 บาทคิว30 บาทแต่ไปขายคิวให้เรือคิวเท่าไหร่นะ1,000 บาท มันเอาเปรียบมากไหมล่ะ แต่ของไทยนี่ ยอดแย่กว่านั้นอีกปล่อยลงน้ำทะเลแต่ละปี500 ล้านลูกบาศก์เมตรทิ้งทะเลเฉยๆเลยเนี่ย ดูสิประเทศฉลาดกับไม่ฉลาดต่างกันอย่างเงี้ย ดูโรงกลั่น เราไม่เห็นโรงกลั่นที่แหลมฉบังแล้วเทียบกับของสิงคโปร์แล้วนิดเดียวจิ๊บจ้อย มันสร้างรอบนอกเลย เต็มไปหมด เพราะฉะนั้นสิงคโปร์นะต้นเหตุของ pollution แต่ไม่เคยพูด เพราะมันขายน้ำมันมากปัญหาเชื้อเพลิงเกี่ยวข้องไหมฮะ pollution แต่ไม่เคยพูด ดูสิครับเต็มไปหมดโรงกลั่นมัน เราลองมาดูเรื่องการท่องเที่ยวเลย อันที่สองที่สิงคโปร์กลัวมากสุดคือรายได้จากการท่องเที่ยว ทำไมถึงมีปัญหาเรื่องรายได้จากการท่องเที่ยวที่สิงคโปร์กลัวครับประเทศไทยปรับไม่ไหว
แปลความใจภาษา
ประมาณ
ภาษา
ร่วม7 ล้านคนเนี่ยประเทศไทยตอนนี้ประมาณตัวเลขเข้าที่มาเที่ยวตัวเลขประมาณ14 ล้านคน
อ่านเสียง
คนที่ไปสิงคโปร์นะครับ3 วันนี้มันจะไปเที่ยวที่ไหนล่ะ อย่างที่ผมบอกขับรถชั่วโมงละ80 กิโล1 ชั่วโมงมันจะตกเกาะอยู่แล้ว
ชั่วโมง
เพราะฉะนั้นสิงคโปร์ไม่มีอะไรมากไป3 วันก็ดูทั่วหมดแล้ว
ชั่วโมง
แต่ว่าทำไมเรือท่องเที่ยวถึงต้องไปจอดสิงคโปร์ ก็เพราะมันไม่รู้จะไปจอดที่ไหนมาประเทศไทยมันต้องอ้อมอย่างที่ดูในแผนที่นะมันต้องอ้อม 1,500 กิโลออกมาอีก 1,500 กิโล 3,000 กิโล คิดดูสิกี่วันค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ แล้วได้เที่ยวจากประเทศไทยใครจะมานะ ลองดู สนามบินสิงคโปร์ถมทะเลไม่มี NGO ที่ไหนไปโอลา นี่สนามบิน ปัญหาในเรื่องของเรื่องโจรสลัด ถามว่า มันเกี่ยวข้องประเทศไทยไหมจริงๆมันไม่เกี่ยวข้องแต่เขาพยายามจะลากประเทศไทยเขาเกี่ยวข้อง สิงคโปร์นี่มีบริษัทยักษ์ใหญ่ ที่เป็น headquarter ของอเมริกาอยู่ในสิงคโปร์ประมาณ 3,000 กว่าบริษัท โรงกลั่นน้ำมันไม่ว่าของอังกฤษหรือของอเมริกาประมาณ 80% อยู่ในสิงคโปร์เพราะฉะนั้นที่เราบอกว่าสิงคโปร์กำหนดราคาน้ำมันใช่อเมริกันเป็นคนกำหนดราคาน้ำมัน แล้วก็เงินหมุนเวียนในสิงคโปร์มากกว่า100 billion 1 billion ต่อ 1,000 ล้านเหรียญคูณเข้าไปแล้วคูณอีก30 กว่าบาทนั่นแหละคือเงินที่หมุนเวียนของอเมริกันที่อยู่ในนั้น นี่คือเหตุผลว่าทำไม อเมริกาถึงเป็นเดือดเป็นแค้นถ้าเกิดมีปัญหาที่สิงคโปร์ พอทอด ช่องแคบมะละกาเนี่ยแต่ละวันมูลค่าของเรือสินค้าผ่าน ประมาณแสนล้านบาทนะมูลค่าที่เรือสินค้าผ่านเราไม่ได้แม้แต่บาทเดียวไม่ต้องไปเสียหัวคิวให้กับสิงคโปร์เอาสินค้าไทยใส่เรือลำเล็กๆไปให้สิงคโปร์ใส่เรือลำใหญ่ๆแล้วก็มันขนต่อกินหัวคิวอีก คิดดู เราฉลาดมากเลย ทุกวันนี้ฉลาดจนกระทั่งแบงค์ในประเทศไทยตอนนี้อยู่ในมือสิงคโปร์แทบทั้งนั้นเลย ปัญหาอุบัติเหตุดูสิครับ คอคอดกะลองถ้าเราขุดปั๊บเรือที่มาจากฝั่งอันดามันเนี่ยอันดามันซีนะถ้าเราขุดคอคอดกะปั๊บไอ้กลุ่มอาเจที่อยู่ตรงมุมเนี่ย ที่เกิด สึนามิคราวที่แล้วมันก็ไปด้วยตอนนี้มันฟื้นตัวแล้ว ถ้าหากว่าเราขุดเนี่ยปัญหาเรื่องโจรสลัดจะไม่เกิดขึ้นเลยเพราะว่ามันไปตัดตรงนั้น เพราะฉะนั้นญี่ปุ่นถึงได้ happy ครับ มันไม่ต้องเสียค่าคุ้มครองอีกต่อไป ร่นระยะเวลาด้วยเพราะเรือที่อยู่ในทะเลพายุมาเมื่อไหร่ก็ได้ค่าประกันสูงมากนะครับ มันไม่เหมือนไอ้รถยนต์ จอดนี่แต่เรือเนี่ยมันจอดในทะเลมันพายุมาได้เพราะนั้นสภาพอากาศค่าใช้จ่ายในการประกันนี่สูงมากนะครับ ดูครับถ้าเราขุดคออากาศเนี่ยปัญหาเรื่องโจรสลัดปลอดภัยถ้าใครมาใช้ของไทย ปัญหาอุบัติเหตุที่นี่จริงๆเนี่ยสิงคโปร์อะไรที่มันไม่ดีมันไม่เคยบอกให้คนอื่นรู้แต่ถ้าคนอื่นไม่ดีมันเปิดเผยไปเลย นี่คือพฤติกรรม